กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า
ขอดูรูปที่ถ่ายไว้บ้างสิ
จะดูยังไงอ่ะ นี่มันกล้องฟิล์ม ปี๊บสำหรับรอบสุดท้าย
ขอบคุณนะ
เป็นไร กังวลเหรอ
ก็ไม่แปลกปะ
ก็ไม่เห็นต้องคิดมากเลยเนี่ย ก็แค่ทำให้เต็มที่เหมือนที่ผ่านมานั่นแหละ เพลงพิน ถึงฉันจะไม่ค่อยได้พูดอะ แต่ที่ผ่านมา เธอทำได้ดีมากมาโดยตลอดเลยนะ ทุกอย่างที่สร้างให้เธอเป็นเธอจนถึงทุกวันนี้ มันสมบูรณ์แบบที่สุดเลย ทุกอย่างจริง แม้กระทั่งเรื่องที่เธอไม่อยากจะยอมรับมันด้วย อย่างเรื่องครอบครัว
หมายความว่าไง ลูกค้ามึงอะมันมาล้วงกูก่อนนะเว้ย ก็เห็นเห็นอยู่
รู้นะว่าการที่ได้เติบโตมาในครอบครัวหมอผีเล็กๆในหมู่บ้านต่างจังหวัด คือสิ่งที่เธอพยายามหลบหนีมาโดยตลอด แต่เธอรู้ไหม นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมฉันถึงเลือกเธอ มันหายากแล้วนะสมัยเนี้ย
มาพูดอะไรตอนนี้เนี่ย
ก็แค่รู้สึกว่า ตอนนี้มันเล่าได้แล้วอะ
หรอ งั้น ขอถามเพิ่มอีกสักหน่อยได้ไหม ยังมีเรื่องที่ยังไม่ได้เล่าให้ฟังอีกเยอะเลยไม่ใช่หรอ
พอเลย แค่เรื่องนั้นก็พอแล้ว
เฮ้ย ทำเป็นเขินไปได้ แหมที่ตอนถ่ายรายการอะนายสัมภาษณ์อะไรต้องเยอะแยะ เราไม่เห็นจะเคยบ่นเลย
อ่ะ โอเค งั้นจะให้ถามอีกแค่เรื่องเดียวนะ แต่ว่าเธอต้องสัญญา ว่าจะไม่กังวลแล้ว โอเคป่ะ
อืม ถ้างั้น ขออนุญาตเริ่มสัมภาษณ์เลยนะคะ 3 2 1
อ่ะ มีอะไรจะถามอ่ะ ให้แค่เรื่องเดียวนะ
ถ้างั้นก็ ช่วยเล่าอดีตของนายให้ฟังหน่อยได้ไหม เราอยากรู้อะ ว่าอะไรทำให้นายมาถึงจุดนี้ได้
ยาวนะ
ก็ไม่ติดนะ
รู้ไหม สมัยก่อนมีนักวิจัยอยู่กลุ่มหนึ่ง ที่พยายามจะศึกษาไสยศาสตร์ของไทยด้วยหลักวิทยาศาสตร์ แล้วพวกเขาก็เชื่อว่า มันจะเป็นไปได้ไหมที่พลังลึกลับทั้งหมด จะถูกถอดรหัสบางอย่างออกมาได้
ฟังนะอาจิน หินก้อนเนี้ยมันเรียกว่าเหล็กไหล มันเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์ชนิดหนึ่งที่มีอิทธิฤทธิ์ปกป้องรักษา ปกติแล้วเนี่ยถ้าจะ activate มันต้องใช้น้ำผึ้งกับความร้อน แล้วก็บวกกับพิธีกรรมอีกมากมาย แต่เมื่อเช้านี้เลย พ่อได้ค้นพบว่าถ้าเรายิงคลื่นความถี่ที่มากกว่า 10 กิโลเฮิรตซ์ใส่เข้าไปในตัวมันเนี่ย มันจะเกิด resonance
ใจเย็นพ่อ ฟังไม่ทันเลย
ขอโทษ เอาเป็นว่าพ่อจะโชว์ให้ดูเลยแล้วกันนะ โอเค ก่อนที่พ่อจะ โชว์ผลการวิจัยให้ลูกดูเนี่ย ลูกต้องสัญญานะ ว่าต้องเก็บเรื่องนี้เป็นความลับแล้วห้ามบอกใครเด็ดขาด
ทำไมต้องเก็บเรื่องนี้เป็นความลับด้วยล่ะครับ
ก็ บางทีชีวิตมันก็ต้องมีความลับบ้างมันถึงจะได้มีเสน่ห์ไง เอานะ สัญญาได้ไหมครับ
ผู้ชายคนนั้นชื่ออนันต์ เขาเป็นหัวหน้าทีมวิจัยนั้น และก็เป็นพ่อแท้ๆของฉัน
<laughs> เอาละพร้อมหรือยังครับจะดูโชว์สุด secret ของพ่อ
ทำอะไรกันนะ มีความลับกันอีกแล้วเหรอ
อาจินบอกพวกอาซีว่ารอบนี้ทำอะไรกัน
อะไรไม่มีไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมอาจิน
ถึงแม้พวกเขาจะเป็นทีมวิจัยเล็กๆไม่ได้มีผลงานอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน แต่ช่วงเวลาที่ฉันอยู่กับพวกเขาอะ ฉันมีความสุขมากๆเลยนะ พวกเขาเป็นเหมือนครอบครัวฉันเลยอะ โดยเฉพาะป้าโก
ป้าโก แม่หมอโกสุมมาเหรอ
ใช่ ตอนนั้นเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ ที่ฉลาด ใจดี และก็ตั้งใจทำงานมากๆ งานหลักๆของพวกเขาก็คือวิจัยพวกงาน artifact ต่างๆที่รวบรวมมาจากทั่วประเทศ และในที่สุด พวกเขาก็ได้รับอนุญาตเป็นพิเศษ ให้เดินทางไปเก็บข้อมูลชุดบุหงาหมื่นภมรที่ตระกูลของหม่อมเรอนุรักษ์ไว้ ตอนนั้นฉันก็ไม่รู้อะไรมากหรอก รู้แค่ว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ลับสุดยอด และพวกพ่อทุ่มเทให้สุดชีวิตกับงานครั้งนี้ โดยเฉพาะป้าโก แต่สุดท้าย การเดินทางครั้งนั้นก็ไม่ได้อะไรกลับมาเลย และก็คงอย่างที่พ่อเคยบอกละมั้ง งานของพวกเขา ห้ามหมกมุ่น เพราะไสยศาสตร์ยิ่งหมกมุ่นมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งค่อยๆเปลี่ยนเราให้กลายเป็นคนละคน
พวกแกพูดบ้าอะไรกันวะ ฮะ จะให้เบรกการวิจัยชุดบุหงา แล้วไปวิจัย artifact ตัวอื่นแทน ทั้งที่เราใกล้จะ success กันมากขนาดนี้แล้วนี่นะ
ใกล้ ใกล้ตรงไหน ฮะ หลายเดือนที่ผ่านมาเธอเองก็เห็น Data ทั้งหมดแล้ว เราเป็นนักวิทยาศาสตร์โก มันจะใช้สัญชาตญาณอย่างเดียวไม่ได้ป่ะวะ
แต่ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้ใช้สัญชาตญาณ อนันต์ แกฟังฉันนะ ฉัน คอนเนคกับพระเจ้าได้จริงๆ แกจะทำอะไร
มันบานปลายเกินไปแล้วล่ะโก โกพักเถอะนะ เราจะยุบโปรเจกต์นี้
แกทำอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยมันอีกนิดเดียวเองพวกแกมางานทางหลังให้พระเจ้าพวกแกจะต้องถูกพระเจ้าลงโทษไป
ว่าโกในตอนนั้นเหมือนเป็นคนละคนกับที่เราเคยรู้จัก และในคืนนั้นเอง
มาทำอะไรดึกดื่นตอนนี้จะหลับละ เธอเป็นเด็กไม่ดีเหรอ เด็กไม่ดีต้องโดนลงโทษ
หนีไปอาจิน อาจินพ่อบอกให้หนีไปไง อาจิน
พ่อ ไม่
วันนั้นป้าโกเผาทุกอย่างทิ้ง และเขาก็หายตัวไป เขาขโมยทุกอย่างไปจากแลบ ข้อมูลทั้งหมด อาร์ติแฟกต์ทั้งหมด เข้าไปหมดเลย
แล้ว ตอนนั้นนาย รอดมาได้ยังไงอะ
พอป้าโกเอาของทั้งหมดไป ยกเว้นของชิ้นหนึ่ง จากความพยายามทั้งหมดของพ่อ กับความล้มเหลวนับครั้งไม่ถ้วน สุดท้าย ก็มีผลงานวิจัยเดียว ที่นักวิทยาศาสตร์แบบพ่อ ถอดรหัสมันได้สำเร็จ มันงดงามมากเลยนะ และมันก็เป็นภาพที่สวยงาม และก็เจ็บปวดที่สุดในชีวิตของเรา
มีชีวิตอยู่ต่อไปนะอาจิน มีชีวิตอยู่ต่อไป อยู่ต่อไป
แล้ว ตอนนี้เหล็กไหลก้อนนั้น อยู่ที่ไหนเหรอ
ฉันทิ้งไปกับศพพ่อแล้ว
น่าเสียดายเนาะ
หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรมาก หลายปีต่อมา ฉันก็ได้ยินข่าวเกี่ยวกับแม่หมอที่ชื่อว่าโกสุมโด่งดังขึ้นมา และในเวลาไล่เลี่ยกัน ก็มีข้อมูลขององค์กร Enigma โผล่ขึ้นมาในเน็ต ฉันเชื่อว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทุกอย่างมันมีจุดเชื่อมโยงกัน นั่นแหละ ก็ทำให้ฉันมาถึงทุกวันเนี่ย โอเคไหม
ถ้างั้นก็ คัด ขอบคุณมากนะ ที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังอะ
หายกังวลแล้วใช่ไหม
อืม
โอเค งั้นเรามาโฟกัสการแข่งขันรอบสุดท้ายกัน เราสองคนมาจบเรื่องนี้ด้วยกันนะ
ก็ ใกล้ถึงวันแข่งรอบสุดท้ายกันแล้วเนาะ ถึงไมเดย์จะไม่ได้ไปต่อแล้วนะคะ แต่ ไมเดย์ก็อยากฝากกำลังใจ ไปให้ทุกๆคนเลย ทั้งจิวเพลงพิน แล้วก็ทีมงานเบื้องหลังทุกๆคนเลยค่ะ ไมเดย์เนี่ย ประทับใจในความตั้งใจของทุกคนมากจริงๆค่ะ โดยเฉพาะกับจิว เพื่อนที่สนิทที่สุดของไมเดย์ ไมเดย์เชื่อนะ ว่าคนแบบจิวอะ ถ้าตั้งใจทำอะไรสักอย่างแล้วอะ จิวจะทำได้ทุกอย่างอย่างไม่น่าเชื่อเลยจริงๆอะ ก็ ไมเดย์ก็อยากจะฝากคนดูทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเขาด้วยค่ะ บ๊ายบาย
เอาล่ะ เรามาทำให้การแข่งขันครั้งนี้ งดงามที่สุดกันเถอะ
เพลงพิน จิว เราขอให้เธอสองคนทำโชว์นี้ให้ดีที่สุด